คุณเย็นไม่ได้คุยกับพวกผมเลยนะเนี่ยผมสามคนคุยกันตลอดเลยเนี่ย <laughs> แหมต้องมีสักตัวหนึ่งมามาใส่ไว้
ที่เข้าแล้ว เออที่เข้าเดียว
อืมต้องเดี๋ยวลองลอง connect ใหม่ เลย แต่แต่แต่ก็จับใจความออกได้ครบถ้วนนะ ขออนุญาต contact ครับมีท่านใดอยู่ในความถี่ไหมครับขออนุญาตทดสอบ mobile เอ่อ ทูมิเตอร์ติด mobile มอเตอร์ไซค์นะครับจาก Hotel Sierra One Lima Lima Oscar ครับ ใช่ใช่ อันนี้ลิงก์เข้านี่แล้วลิงก์เข้านี่ผ่านคีย์ตัวนี้กึกกึกกึก ฮะ มาอยู่นี่เห็นปะ ที่ปากผมเนี่ย อยู่นี่นี่ เยอะหมดเลย เดี๋ยวนี่ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีนะ <laughs> ให้คันแรกมันไปนำก่อนนะแต่ว่าตะกี้ไม่มีใครนำผมไม่รู้ผมไม่รู้ทำยังไง <laughs> อย่าเร็วนะพี่เย็น ตัวรถนะ ก็ก็ที่ผมบอกพี่ไงถ้าเกิดว่าสัญญาณคืออย่างนี้ถ้าเป็นที่โล่งเนี่ยสัญญาณก็เรียกว่า line of sight สัญญาณก็ดี มันจะไม่มีอะไรกันเลยแต่ว่าวัดต้องอะไรไหม ใช่แต่ถ้าอับในเมืองเนี่ยมันจะมันจะกล้องเยอะอับในเมืองนะแต่ถ้าไปอับต่างจังหวัดที่ไม่ไม่ไม่มีไม่มีตึกรามบ้านช่องเนี่ยจะเยอะเลย ที่เราไปลาวเป็นกิโลเลยนะ เห็นไหมธรรมดานั่นที่ไหนอ่ะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวจะกระชากหนีให้ดูเลยเย้วันก่อนนู่นน่ะผม ขี่คันนี้ไป เออเออขี่ไปหาลูกที่บางพีโอ้โหผีเย็นแต่ว่า มีลูก ผมกระชากหนีตรง ตรงไอ้เนี่ยตรงอ่าวิภาวดีได้แต่ว่าพอเข้าพระรามเก้าเสร็จ สู้ไม่ได้